ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีบริษัทอายุร้อยปีมากที่สุดในโลก ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
องค์กรยิ่งมีอายุนานเท่าไหร่ ก็จะปรับเปลี่ยนได้ยาก
ความท้าทายของบริษัทญี่ปุ่นคือ ตอนนี้ญี่ปุ่นเจอสังคมผู้สูงอายุ แรงงานเด็กน้อยลงไปเรื่อยๆ พอผ่านไปร้อยปี สองร้อยปี มันก็จะมีธุรกิจที่ล้มหายตายจาก แต่มีบางธุรกิจที่มันเหลือรอดอยู่
บริษัท ITOCHU นั้นเป็นหนึ่งในบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปี
ITOCHU เนี่ยก็เป็นบริษัทที่จะเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าโซโกโชชาครับ ก็คือ Trading Company ที่ทำธุรกิจหลากหลายอย่าง เรียกได้ว่าทำสากกะเบือยันเรือรบทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
เขาเรียกว่าผู้ค้ำจุนและก็เป็นแรงงานเป็นทหารหาญในการรบสนามของเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่น
และล่าสุดนะคะ นักลงทุนระดับตำนานของโลกอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ก็ประกาศเข้ามาลงทุนใน ITOCHU ด้วยเช่นเดียวกัน แล้ว ITOCHU บริษัท trading ยักษ์ใหญ่ที่หยั่งรากในญี่ปุ่นมานานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปี ยังคงเติบโตได้ดีอยู่หรือไม่ เศรษฐกิจญี่ปุ่นที่ดูเหมือนเริ่มฟื้นตัวกำลังพาให้ ITOCHU มุ่งไปในทิศทางไหน Insight on Japan Economy episode นี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ การมาญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ อย่างหนึ่งที่ทีน่าสังเกตได้ก็คือไม่ว่าจะเดินไปทางไหน เราจะเจอร้านสะดวกซื้อ หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าคอนบินิเต็มไปหมด โดยสมาคมแฟรนไชส์ญี่ปุ่นนั้นมีการเปิดเผยนะคะว่าจำนวนร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นณสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ที่กว่า ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ร้าน โดยญี่ปุ่นนั้นมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านคนนะคะ นั่นก็หมายความว่ามีร้านสะดวกซื้อประมาณ หนึ่ง ร้านต่อประชากร สองพันสองร้อยสี่สิบ คนค่ะ และโตเกียวที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ คือเมืองที่ได้ชื่อว่ามีร้านสะดวกซื้อมากที่สุดในญี่ปุ่น รู้หรือไม่คะว่าบรรดาร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นกันในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็มี สาม แบรนด์ดังๆ ใช่ไหมคะ แต่มีแค่ หนึ่ง แบรนด์เท่านั้นนะคะ ที่มีรากฐานและก็ก่อกำเนิดเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และนั่นก็คือแบรนด์ Family Mart นั่นเองนะคะ ปัจจุบันค่ะ Family Mart นั้นนะคะ เป็นบริษัทลูกของบริษัท ITOCHU Corporation นะคะ และล่าสุดนะคะ นักลงทุนระดับตำนานของโลกอย่าง Warren Buffett ก็ประกาศเข้ามาลงทุนใน ITOCHU ด้วยเช่นเดียวกัน จุดเริ่มต้นของบริษัท ITOCHU นั้นต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะคะ สมัยที่ผู้ก่อตั้งบริษัทอย่างคุณชูเบอิโต เริ่มทำการค้าขาย ขณะที่ยังมีอายุได้แค่ สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งบริษัท ITOCHU นั้นก็ขยับขยายธุรกิจเรื่อยมาตามการเติบโตทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น จากเดิมที่เป็นเพียงบริษัทค้าขายแค่ระหว่างหัวเมืองต่างๆ สู่ผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศรายใหญ่ของญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปี
เอ่อ ITOCHU เนี่ยก็เป็นบริษัทที่จะเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าโซโกโชชาครับโซโกแปลว่าทั่วไปแล้วก็โชชาคือ trading company ก็คือ trading company ที่ทำธุรกิจหลากหลายอย่าง หรือเรียกได้ว่าทำสากกะเบือยันเรือรบทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าโภคภัณฑ์ หรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกนี้ครับจากคนคนหนึ่งสู่อีกบริษัทหนึ่ง
หลังการแพ้สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทรัพยากรประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่หาได้น้อยเอ่อมันก็เลยจะมีข้อจำกัดในเรื่องการผลิตทรัพยากรได้จำกัดแล้วก็ทำให้เนี่ยการบริโภคเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับเนี่ยมันก็เลยเกิดตัวพวกโซโกโชชะนะครับบริษัทการค้าแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกว่าผู้ค้ำจุนและก็เป็น แรงงานเป็นทหารหาญในการรบสนามของเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นรับ นะฮะหน้าที่ในการประสานงานทั้งหมด ในการที่จะไปหาวัตถุดิบว่าจะหาจากไหนนะฮะแล้วก็ส่งโรงงานที่ไหนแล้วก็ทำให้การผลิตสินค้าการผลิตอะไรเป็นอันนี้เป็นเส้นตรงเส้นเดียวแล้วก็ทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรุ่งเรืองจนกระทั่งกลายเป็น จี ดี พี อันดับสองของโลก
ซึ่งวันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาพูดคุยกันกับคุณฮาราดะ General Manager ของ ITOCHU ถึงที่ Headquarter ของเขาเลยนะคะทำให้เราเนี่ยรู้เลยค่ะว่าธุรกิจของ ITOCHU นั้นอยู่ในชีวิตของคนญี่ปุ่นมายาวนานมากๆ
えー、我々は繊維、機械、そして食料、住生活、情報金融、そして、えー、コンビニエンスビジネスですね。こちらがまず強みとして持っております。あの当然ながら資源分野も持っておりますけれども、主に、えー、鉄鉱石と石炭のビジネスを行っております。あとはエルエヌジーの権益も一部持っております。鉄鉱石はですね、オーストラリアの西豪州でビーエイチピーとやっている、長年やっている、まあ、非常に収益力の高い資源ビジネスを持っております。
อีกด้านหนึ่งนะคะกว่าบริษัทหนึ่งจะสามารถผ่านร้อนผ่านหนาวและอยู่มาได้นานเป็นร้อยปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีบริษัทอายุร้อยปีมากที่สุดในโลก ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียของญี่ปุ่นเนี่ยข้อเสียคือพอธุรกิจร้อยปีเยอะมาก เราก็จะแบบต้องทำอะไรต้องรักษากฎเดิม แต่ก็ต้องทำอะไรแปลกใหม่นะ ผู้บริหารก็จะเหนื่อยในอีกแบบหนึ่งเนาะรักษา ดี เอ็น เอ เดิมด้วย แต่ต้องทำอะไรใหม่ๆ เพื่อปรับให้โลกเปลี่ยนแปลงไปด้วย
องค์กรยิ่งมีอายุนานเท่าไหร่ ก็จะปรับเปลี่ยนได้ยาก อย่างบริษัทที่ทำงานอยู่มีอายุประมาณเกือบร้อยปีครับ เวลามีอะไรที่อยากจะนำเสนอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็มักจะกลับมาในมุมที่ว่า เฮ้ย สิ่งเก่ามันก็สำเร็จอยู่แล้วนะ ทำไมจะต้องเปลี่ยนล่ะ
ท่ามกลางความท้าทายที่หลายบริษัทต้องเผชิญ แต่ ITOCHU กลับผ่านพ้นมาได้ และยังคงสร้างผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ITOCHU の強みはまずふたつございます。えー、ひとつは着実な利益成長を成し遂げてきたということです。このじゅうねんかんで、えー、にせんおく、さんぜんおくの収益ステージから現在ははっせんおく、そして今期の業績見通しははっせんはっぴゃくおくえんとなっております。このじゅうさんねんかんで着実に収益ステージを上げてきました。年率成長率じゅっパーセント以上の成長を上げてきたという会社は日本の大きな会社の中でもなかなかないと思います。これが一つ目の特徴です。で、二つ目はですね、コミットメント経営といいまして、期初のガイダンスをまあ必ず達成するというのが我々の強みでございます。やはり経営はマーケットからの信頼を得て企業価値を上げていくものだと思います。
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือการปฏิรูปรูปแบบการทำงานของ ITOCHU ที่นอกจากจะทำให้บริษัทนั้นสามารถปรับตัวได้เท่าทันกับบริบทโลกแล้ว ยังเน้นการเพิ่ม productivity ของพนักงาน ลดต้นทุนในส่วนที่ไม่จำเป็น แล้วก็พยายามเพิ่มผลกำไรให้บริษัทค่ะ โดยหนึ่งในสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือการเปลี่ยนจากการให้พนักงานเนี่ยทำ โอ ที ดึกๆ มาเป็นการทำงานในเวลาที่เช้าขึ้นแทนและสิ่งที่เขาใช้จูงใจพนักงานเนี่ยก็มีตั้งแต่การให้อัตราค่าจ้างที่สูงขึ้น ไปจนถึงการเตรียมอาหารเช้าให้พนักงานค่ะ
夜の残業を減らして、夜はちじ以降仕事をするんだったら朝早く来て仕事をしてくださいというふうに変えました。朝はちじより前から働いた場合はにじゅうごパーセント加算して残業代を支払いました。さらに朝見ていただいた通り、朝早く来た場合はろくじはんからはちじまでの間であればみっつまで無料で社員に朝食を提供しました。
ต้องเล่าอย่างนี้ว่าปกติแล้วอะออฟฟิศที่เนี่ยก็จะเริ่มงานประมาณแบบ เก้าโมง แปดเก้าโมงเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีระยะเวลาการทำงานที่ยาวมากเนาะ แต่ว่าที่ ITOCHU เขาไม่อยากให้พนักงานทำงานยาวแบบจนดึกจนดื่น สามสี่ ทุ่มไม่ได้กลับบ้านไม่ใช้ชีวิตอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาเลยออกกฎค่ะว่า สองทุ่มปุ๊บเนี่ยทุกคนต้องกลับบ้านนะคะ ไม่สามารถอยู่ late เกินกว่า สองทุ่มได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาทำงานเช้าอ่ะก็เลยมี incentive นะคะให้พนักงานโดยที่มีอาหารเช้าให้ฟรีนะคะเพราะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆอารมณ์กับแบบเหมือนเหมือนอยู่แบบ Family Mart อะค่ะนะคะก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์นะคะที่เราสามารถหาซื้อได้ใน Family Mart เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของเครื่องดื่มเนาะข้าวปั้นโอนิกิรินะคะแซนด์วิชหรือว่าแบบเบเกอรี่ต่างๆไข่ต้มซุปประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบาง Product เนี่ยก็จะเป็นตัวของ private label นะคะของทาง Family Mart เองซึ่งเขาจะมีนี่โลโก้บอกอยู่ในอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็น private label นะคะซึ่งทุกคนเนี่ยจะสามารถหยิบได้ฟรีนะคะคนละสามชิ้นนะคะต่อวันคนละสามชิ้นต่อวันหยิบอะไรก็ได้สามารถเลือกหยิบได้เลยนะคะตาม flow แบบนี้ซึ่งตอนนี้ พนักงานเมื่อกี้เขามาค่อนข้างเยอะเนาะเท่าที่เห็นใช่ไหมเนี่ยก็หยิบเสร็จปุ๊บเขาก็จะเดินรูดออกไปเห็นไหมคะวนตีดออกเป็นอันว่าจบ
かけふというふうに言うんですけども、稼ぐ、削る、防ぐでした。これによって多くの社員が朝早く来るようになり、現在はごじゅっパーセントぐらいの社員がはちじより前から働いています。これによって残業時間が減り、夜のタクシー代も減り、電気代も減りました。
普段はですね、まあ、しちじ、はちじまで、えーまあ、出社、えーまあ、できるというふうになってますので、はちじまでにはだいたい帰ります。
あのやっぱ朝早いとなかなか朝食食べる時間がないので、うん、あの会社に来てこうやって物を選べるっていうのは非常にあの社員としては助かるかなと思います。
我々は効率性を数字で測っています。それは連結の純利益を単体の社員の数で割った数をにせんじゅうねん以降測定しています。にせんじゅうねんからにせんにじゅうさんねんを比べると約ごばい効率が上がっています。
นอกจากการเพิ่ม productivity ของพนักงานแล้วนะคะ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่ ITOCHU และหลาย ๆ องค์กรในญี่ปุ่นหันมาปฏิรูปกันอย่างจริงจัง ก็คือการส่งเสริมบทบาทและความก้าวหน้าของผู้หญิงในองค์กร แล้วเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญต่อบรรดาบริษัทในญี่ปุ่นยังไงกันบ้าง ลองไปฟังกันดูค่ะ
วัฒนธรรมชายเป็นใหญ่เนี่ยคือมันมีคำที่เรียกในบริบทนี้ครับว่าดันโซนโจฮินะครับก็คือยกย่องผู้ชายแล้วก็ส่วนผู้หญิงอาจจะต่ำต้อยกว่าเป็นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีบริบทที่ว่าคนทำงานส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นผู้นำครอบครัวก็คือทำงานหาเงินมาให้ครอบครัวผู้หญิงเนี่ยเข้ามาทำงานแต่สักพักเนี่ยอาจจะแต่งงานแล้วก็ไปมีลูกซึ่งหน้าที่เลี้ยงลูกเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ที่หนักแล้วก็ไม่สามารถทำงานต่อได้ไม่สามารถทำสองอย่างไปพร้อมๆกันภาพจำของบริษัทก็คือเมื่อรับผู้หญิงเข้ามาทำงานเนี่ยอาจจะไม่มั่นคงสำหรับบริษัทก็ได้เมื่อถึงเวลาหนึ่งอาจจะต้องให้เขาออกไปเพื่อแบบทำหน้าที่ในครอบครัวฉะนั้นมันก็จะเกิดภาพว่าผู้หญิงที่ทำอยู่ในบริษัทเนี่ยครับก็จะไม่ได้รับบทบาทที่สำคัญในบริษัทก็จะเห็นว่าตัวเลขผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงในองค์กรญี่ปุ่นจะค่อนข้างต่ำมากซึ่งถ้าไปดูค่าเฉลี่ยมันจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ
แต่พอยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยค่ะมันเริ่มเกิดความท้าทายมากยิ่งขึ้น ความท้าทายของบริษัทญี่ปุ่นคือ ตอนนี้ญี่ปุ่นเจอสังคมผู้สูงอายุอ่ะผู้สูงอายุอายุมากขึ้นเรื่อยๆแรงงานน้อยลงแรงงานเด็กน้อยลงไปเรื่อยๆ
แต่จริงๆเรื่องนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ผู้บริหารเป็นผู้หญิงมากขึ้นคือเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ยอยากจะได้ผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้บริหารทั้งหมดในองค์กรญี่ปุ่น
So we've been doing this uh, women empowerment for over twenty years now because we believe that to increase our market, um, our strength in the business, it's very important to have a female perspective as well in the business. So that's why we started this Women's um, Advancement Committee in twenty twenty-one, October. We set this committee to more advance, um, more fasten uh, advancement of the um, Female empowerment, women empowerment within our company. There are six members and three are female. They decided to in- introduce this um, affirmative action.
จากมาตรการส่งเสริมความเท่าเทียมที่ ITOCHU นำมาปรับใช้ในองค์กร ส่งผลให้ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม คณะกรรมการบริษัทได้ตัดสินใจจัดตั้งมาตรการพิเศษ เพื่อแต่งตั้งผู้หญิงขึ้นมาดำรงตำแหน่ง Executive Officer โดยจะเริ่มมีผลในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้ยังมีการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้ก้าวขึ้นมามีส่วนร่วมในการบริหารงานระดับองค์กร เพื่อส่งเสริมการเติบโตและสร้างความพึงพอใจในการทำงานมากขึ้นอีกด้วย
So after all these uh, morning work focused systems and different um, changes, our birth rate in- increased within our company. So I think uh, it's around one point nine. In Japan, average is very lower.
ก็สำหรับของผู้หญิงที่เขาเรียกว่าบริษัทเนี่ยเริ่มปูทางให้สามารถเข้ากลับมาทำงานได้ง่ายขึ้นหลังคลอดลูกหรือมีสัดส่วนผู้หญิงมากขึ้นผมว่ามันเปลี่ยนแปลงความคิดสร้างสรรค์ในบริษัทครับผู้ชายก็จะมีกรอบความคิดลักษณะหนึ่งเมื่อผู้หญิงเข้ามาช่วยทำงานเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าความ flexible มากขึ้นความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนที่แบบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้ครับ
การปฏิรูปโครงสร้างการทำงานของ ITOCHU นั้นถือเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ที่ทำให้เราเห็นนะคะว่า บริษัทญี่ปุ่นแม้จะอยู่มานานกว่าร้อยปี แต่หากเรียนรู้ที่จะปรับตัวตามบริบทโลก ก็จะสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ซึ่งการปรับตัวนั้นนะคะก็อาจเพิ่มมูลค่าของบริษัทให้เติบโตได้ด้วยเหมือนอย่างเคสของ ITOCHU ค่ะ ซึ่งแน่นอนอีกด้านหนึ่งนะคะที่ ITOCHU ให้ความสำคัญอย่างที่ฮีน่าเกริ่นไปในตอนแรกก็คือเรื่องของผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ITOCHU ทำได้ค่อนข้างดีมาก อยากให้คุณฮาเรดะเล่าให้ฟังนะคะว่าในมุมมองของ ITOCHU เองเนี่ยเรามีวิธีการในการเพิ่มส่วนผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเนี่ยได้ยังไงบ้างคะ
アールオーイーの向上に関してはですね、まあ、例えばアメリカでいけば株主資本をぐっと小さくして、まあ、アールオーイーをこう上げるっていう方法がありますけれども、我々は確実にまず利益成長、そして株主資本も確実に着実にあの積み上げていく、この過程でアールオーイーを上げてきました。まあ、そういう意味では、あ高効率な経営を経営が志向する、そして着実な利益成長を伴ってアールオーイーを上げてきた。
จากที่เราได้พูดคุยกับ ITOCHU นะคะ จะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับการรักษาผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี อย่างมากนะคะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ดึงดูดให้นักลงทุนระดับโลก อย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น ตัดสินใจนำบริษัท Berkshire Hathaway เข้ามาลงทุนใน ITOCHU รวมถึงบริษัทเทรดดิ้งยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอีก สี่ แห่ง หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าโซโกโชชะ ก็วันนี้นะคะต้องบอกว่าได้มีโอกาสมาคุยกับผู้จัดการกองทุนอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีประสบการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นมายาวนานค่ะคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วการที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งกลับมาเริ่มฟื้นตัวแบบนี้เนี่ยโอกาสที่คุณโอกาวะมองเห็นนะคะจากการเติบโตตามของกลุ่มโซโกโชชะหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างมันจะอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวให้คุณโอกาวะวิเคราะห์เรื่องนี้ให้เราฟังกันต่อค่ะ
総合商社はリターンを上げようというのがですね、まあ、ビジネスモデルです。そしてそれは総合商社が持っている今までの経験の蓄積にですね、よって、まあ、今後ですね、新しいビジネスチャンスというのはいくつも生まれてくると思います。そこにですね、企業、あの、総合商社が積極果敢にですね、リスクを取って投資をするかどうか。一方できちんとリスクコントロールもしながらですね、総合商社の事業ポートフォリオを安定的に、えー、していくというのがですね、重要なポイントだというふうに考えています。
อืม การมาของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ในครั้งนั้นเหมือนมาจุดประทัดให้กับหุ้นญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะทันทีที่คุณปู่บัฟเฟตต์ประกาศลงทุนในปี สองพันยี่สิบ หุ้นของ ITOCHU และบริษัทอื่นๆในกลุ่มโซโกโชชะก็พุ่งสูงขึ้นทันที แล้วคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเห็นโอกาสอะไรใน ITOCHU ถึงตัดสินใจเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง และนั่งแท่นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่จนมาถึงปัจจุบัน
これはバークシャーが株主の手紙に総合商社のまあ、投資をしている意義をあの彼らが言っておりますけれども、総合商社という一見こう分かりづらい conglomerate のビジネスにもかかわらずですね、バークシャサイドは総合商社というビジネスモデルを十分に理解しています。まあ、彼ら自身も conglomerate であるというところもあり、すごく、まあ、伊藤、ITOCHU そして総合商社のビジネスモデルをよく理解している。それはどういう意味かというと、えー、まず総合商社、特に我々の ITOCHU のこの capital allocation の、まあ、方針に彼らは賛同していると。成長投資、そして適切な株主還元、適切な capital allocation を行うことで企業価値を上げるということの、まあ、我々の経営方針に、えー、バークシャーは強く賛同していることと、もう一つはこれも株主の手紙に書かれてますけれども、えー、経営陣、えーまあ、特に ITOCHU 商事の経営陣に対して深い信頼をしているというふうに彼らは言っています。
แล้วทำไมแบบตลาดหุ้นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครสนใจเลยอยู่ดีๆคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ประกาศตุ้มว่าเฮ้ยตอนนี้หุ้นญี่ปุ่นถูกมากน่าสนใจมากแล้วก็เข้ามาซื้อแบบอย่างจัดเต็มมาอย่างต่อเนื่องพี่มีคิดว่าอะไรอยู่เบื้องหลังเหตุผลนี้คะ
ต้องบอกว่าปู่ก็เป็นคนที่จุดประทัดตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะเออทีนี้ถ้าถามเหตุผลเนี่ยผมคิดว่านะก็ต้องไปดูดูว่าสิ่งที่ปู่ก็ถือมาก่อนคือหุ้น Berkshire อ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็น portfolio ซึ่งผมคิดว่าคือจะเป็นหุ้นกลุ่มที่มันเปลี่ยนแปลงช้า แล้วก็ generate cash flow ได้ค่อนข้างดี ก็อันนี้เป็นเป็นลักษณะของพอร์ตที่ปู่ถือ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็แกก็ถือเงินสดเยอะ ก็คงหา opportunity อยู่อะไรเงี้ยว่าแกหา cash flow ที่ราคา discount อ่าคือถ้าไปดู valuation ของพวกกลุ่มเนี้ยพวกโซโกโชชาเนี่ยก็
ค่ะ
มัน พี อี อยู่มาสักสิบเท่าอะไรเงี้ย สิบเท่า versus แบบ cash flow ที่มัน generate เนี่ยก็ถือว่าเป็น yield ที่น่าสนใจมากสำหรับปู่เขานะนะ
อา ค่ะ แบบในมุมของนักลงทุนน่ะ ทุกคนมักจะบอกเสมอว่า พี อี เวลามันถูกอะ มันถูกแบบมัน cheap for a reason น่ะ มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างดิ ทำไมคนอื่นเขาถึงให้เหตุผลแบบนั้น แต่ปู่ถึงมองข้ามเหตุผลนั้น แล้วก็มองว่ามันเป็นโอกาสคะ
สิ่งที่บริษัทญี่ปุ่นไม่ค่อยทำก่อนที่ปู่จะซื้อและเพิ่งจะมาทำก็คือการซื้อหุ้นคืน ถ้าเกิดว่าเราดูไปดูบริษัทในอเมริกาเนี่ยมันจะมีcharacter คล้ายๆกันนิดน้อยนิดหน่อยคือบริษัทอเมริกาเนี่ยถึงแม้จะ let's say มันโต สิบเปอร์เซ็นต์อะเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีการซื้อหุ้นคืนเนี่ยแปลว่า yield to ผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็จะดีกว่า earning growth พอบริษัทที่ในญี่ปุ่นเนี่ยมันมันเริ่มทำ
ค่ะ
จากที่ไม่เคยทำตัวนี้เป็น yield enhancement อีกอย่างคือถ้าเกิดไปดู dividend payout ratio อย่างเช่น ITOCHU เงี้ย let's say มันอยากจ่ายจ่ายสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อา
อ่าทั้งทั้งที่แบบ cash flow มันก็ยัง generate ได้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ earning growth ด้วยมันก็โตสัก let's say สัก สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยบวกบวกอ่าอ่าแล้วก็ซื้อคืนอะไรเงี้ยคือ
มันก็ยิ่ง on top กันเข้าไป
ใช่
โดย ITOCHU นั้นนะคะเริ่มมีการซื้อหุ้นคืนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และหลังจากนั้นก็ทำการทยอยซื้อหุ้นคืนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และในแต่ละครั้งนะคะที่ ITOCHU ประกาศซื้อหุ้นคืนเนี่ยราคาหุ้น ITOCHU ก็มีการตอบสนองในเชิงบวก ปรับเพิ่มขึ้นแทบทุกครั้ง อย่างในปีที่ผ่านมานะคะ ITOCHU ได้มีการประกาศแผนซื้อหุ้นคืนในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อีกกว่า ยี่สิบแปด ล้านหุ้น ซึ่งนับเป็นการซื้อหุ้นคืนที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทำให้ราคาหุ้นของ ITOCHU นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และจากการที่เราได้พูดคุยกับคุณฮาราดะจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ITOCHU นั้นเป็นบริษัทที่เน้นการเติบโตของกำไรที่มั่นคง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถบรรลุได้ตามเป้าหมายที่ให้สัญญาไว้กับนักลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง และก็ยังมีความมุ่งมั่นค่ะที่จะเพิ่มผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นในอนาคตอีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสะท้อนไปยัง performance ของราคาหุ้น ITOCHU ไปในมุมไหนแล้วบ้าง คุณทาเกกาวะซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์ที่ตามหุ้น ITOCHU มาอย่างยาวนานจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้เราฟังกันค่ะ
まあ、いくつかありますけれども、やはりみっつぐらい挙げさせていただきますと、安定的に高い成長を遂げているというところ、それからふたつめは高いアールオーイーを実現しているというところ、それからみっつめは高いピーアール。ピーアールって分かりやすく申し上げると、魅力度、あるいはブランド力、彼らは今の株価が割高ではなくて、さらにやはりこう魅力的になるような取り組みをしているということなんですね。
คุณทาเคกาวะนั้นบอกนะคะว่าหุ้น ITOCHU นั้นมีความโดดเด่นใน สาม ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือมูลค่ากิจการหรือว่า Market Cap ของ ITOCHU นั้นเติบโตได้ดีมากกว่าบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกันค่ะ เห็นได้จากถ้าเราเปรียบเทียบนะคะจากช่วงปี สองพันสิบ Market Cap ของ ITOCHU นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านเยน ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสี่ Market Cap ของ ITOCHU เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้า ล้านล้านเยน ในขณะที่บริษัทอื่นๆนะคะอย่าง Mitsubishi ปี สองพันสิบ Market Cap เขาอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านล้านเยน ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ Market Cap ของ Mitsubishi ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านล้านเยน ส่วน Mitsui นะคะ ปี สองพันสิบ นั้น Market Cap อยู่ที่ สาม ล้านล้านเยน ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบ ล้านล้านเยน มารุเบนินะคะ ปี สองพันสิบ นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านเยน ปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ ล้านล้านเยน ส่วนซูมิโตโมนะคะ ปี สองพันสิบ นั้นอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านล้านเยน และปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่ ล้านล้านเยน นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ITOCHU ถือเป็นบริษัทที่มีอัตราการเติบโตที่ดีเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มหุ้นเทรดดิ้งขนาดใหญ่ในญี่ปุ่นค่ะ ด้านที่สองก็คือการทำให้ อาร์ โอ อี หรือผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นของ ITOCHU นั้นสูงขึ้นได้จริง และมีผลการดำเนินงานที่มั่นคงกว่าบริษัทอื่นๆในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน ซึ่งก็มาจากการจัดพอร์ตธุรกิจของ ITOCHU นะคะ ที่แตกต่างจากบริษัทอื่นๆ โดย ITOCHU นั้นจะมีส่วนธุรกิจที่เป็น non-resource มากกว่า resource ซึ่งก็จะช่วยลดความผันผวนของรายได้และกำไรที่มาจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในขณะที่บริษัทอื่นๆนั้นจะมีส่วนที่เป็น resource อยู่ในพอร์ตค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ ITOCHU ค่ะ โดยธุรกิจ non-resource นั้นยังถือเป็นกลุ่มธุรกิจหลักของ ITOCHU นะคะ ที่สามารถสร้างอัตราการเติบโตถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ส่วนธุรกิจ resource นั้นสร้างอัตราการเติบโตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราเจาะลึกลงไปในกลุ่มธุรกิจ non-resource นั้นจะเห็นการเติบโตอย่างโดดเด่น จากส่วนของธุรกิจเครื่องจักรที่เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ The Egg Company ซึ่งมี Family Mart อยู่ในนั้นเนี่ยนะคะ เติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มธุรกิจพลังงานและเคมีเติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ และความน่าสนใจอย่างที่สามนะคะ ก็คือ พี อี ratio ค่ะ ซึ่งก็คืออัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิของ ITOCHU ที่ทำได้ ซึ่งถ้าดูจากระดับของ พี อี ratio ของหุ้น ITOCHU ในปัจจุบันก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่แพงจนเกินไปค่ะ นอกจากกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจที่ทำให้บริษัทร้อยปีอย่าง ITOCHU ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือการที่ ITOCHU มีการดำเนินธุรกิจบนแนวคิดที่ชื่อว่าซัมโปโยชิ
หลักซัมโปโยชิค่ะเป็นหลักที่ญี่ปุ่นใช้กันมาตั้งแต่ สี่ร้อยห้าร้อย ปีที่แล้ว แล้วคำนี้อยู่ๆมันเด่นชัดขึ้นมา เพราะว่าพอผ่านไปร้อยปี สองร้อย ปี มันก็จะมีธุรกิจที่ล้มหายตายจาก แต่มีบางธุรกิจที่มันเหลือรอดอยู่ ซึ่งเขาก็กลับไปดูว่าทำไมธุรกิจกลุ่มนี้ยังเหลือรอดนะ ปรากฏว่ากลุ่มธุรกิจที่เหลือรอดอยู่ได้ประมาณ สองร้อย ปีเนี่ยค่ะ กลายเป็นบริษัทที่มาจากเมืองเดียวกันหมดเลย เป็นเมืองที่ชื่อว่าเมืองโอมิ ปัจจุบันคือจังหวัดชิกะที่อยู่ใกล้ๆเกียวโตนะคะ ทางคันไซพ่อค้าเมืองโอมิเนี่ยสมัยก่อนเป็นพ่อค้าที่แบบโอ้โหเดินทางไปทั่วประเทศญี่ปุ่น เอาของจากเมือง A ไปขายเมือง B กลับจากเมือง B ไปขายเมือง A บ้าง แล้วพ่อค้าเมืองอื่นๆ อาจจะไม่ซื่อสัตย์มั่งก็แค่เอาของไปขายอะไรมายังไงมา แต่พ่อค้าเมืองโอมิเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนกฎประจำกลุ่มของเขาว่าเราจะไปเมืองไหนนะ เราจะต้องมีหลักซัมโปโยชิ ซัมโปคือสามด้าน ซังคือสามโปคือด้าน โยชิคือดีต้องดีสามด้าน ดีกับใครบ้างหนึ่งดีกับตัวเราเองอ่ะไปค้าขายต้องมีกำไรสองดีกับลูกค้าสินค้าเราเป็นสินค้าที่ลูกค้าอยากได้หรือเปล่า ดีที่สามอันนี้คนไม่ค่อยพูดถึงในยุคก่อนๆก็คือดีกับสังคม ชาวบ้านสังคมได้อะไรบ้าง ถ้าเราดีแค่สองอย่าง ชาวเมืองไม่รักเรา เราไปขายไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพ่อค้าเมืองโอมิสมมติไปเมืองถึงเมืองเกียวโตปุ๊บ เกียวโต เดี๋ยวเรามาช่วยกวาดถนน เรามาตั้งตลาดขายของไปแล้ว อุ้ยของรกมีคนทิ้งขยะเต็มเลย เดี๋ยวเราช่วยกวาดให้ เราได้เงินมา เราไปสร้างวัดในเกียวโตให้ คนเกียวโตก็จะบอก อุ้ยพ่อค้าเมืองอื่นมาเห็นแก่ตัวทำบ้านฉันสกปรก แต่อู้เมืองโอมิมาน่ารักจังเลย welcome พ่อค้าเมืองโอมิ การค้าของเขาก็เลยเจริญรุ่งเรือง มันก็เลยยิ่งทำให้เชื่อว่าการทำหลักสามประโยชน์สามด้านเนี้ยถึงสำคัญมาก แล้วก็กลายเป็นหลักคิดสำคัญของผู้ประกอบการญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันว่าดีอะไรอย่าดีแค่ตัวเอง ถ้าดีกับลูกค้าด้วยลูกทำสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ สินค้าที่มีคุณค่ากับลูกค้า ลูกค้าก็รักเรา แต่ถ้าไม่ดีกับสังคม สุดท้ายแล้วสังคมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้อนรับธุรกิจเราก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นถามว่ามันยากไหมที่จะเกิดบริษัทร้อยปี ต้องกลับมาถามว่าเรารอร้อยปีไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาถามว่าร้อยปีเพื่ออะไร เพื่อพนักงานเราจะได้มีรายได้ที่มั่นคงต่อไปไง เพื่อลูกค้าจะได้ยังมีสินค้าดีๆใช้ได้ เพื่อสังคมจะได้มีรถยนต์ดีๆ มีเสื้อผ้าดีๆแบบนี้ใช้ต่อไปได้ บริษัทเราถึงต้องอยู่ให้ได้ร้อยปีให้ได้ ถ้าเมื่อไหร่ผู้ประกอบการไม่ว่าเป็นประเทศใดก็ตามมีจิตวิญญาณแบบนี้ค่ะ เกดเชื่อว่าการสร้างบริษัทร้อยปีก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อย่างการเดินทางมาที่ ITOCHU ในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นว่าการมีอยู่ของบริษัท ITOCHU นั้นไม่เพียงสร้างการเติบโตให้กับบริษัทของตัวเอง หรือสร้างผลตอบแทนที่ดีต่อนักลงทุนทั่วโลกเท่านั้น แต่การดำรงอยู่มาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีของ ITOCHU ยังเป็นการยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนและค้ำจุนเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งหากใครกำลังค้นหาโอกาสใหม่ในการกลับมาของการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่น ทาง Asset Plus มีกองทุนที่น่าสนใจมาแนะนำถึง สาม กองทุนด้วยกันค่ะ กองทุนแรก กองทุนเปิด Asset Plus Japan High Conviction กองทุนที่เน้นลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่เติบโตสูง ลงทุนผ่านกองทุนหลัก Japan Thematic Growth ที่ได้รับ Morningstar สี่ ดาว บริหารจัดการกองทุนโดย Sumitomo Mitsui Trust Asset Management ทีมผู้จัดการกองทุนสัญชาติญี่ปุ่นระดับโลกกองทุนที่ สอง คือกองทุนเปิด Asset Plus Nippon Growth ที่ลงทุนในหุ้น Value ขนาดใหญ่ของญี่ปุ่น ผ่านกองทุนหลัก Nippon Growth UCITS Fund บริหารจัดการกองทุนโดย Eric Sturza Asset Management และมีบริษัท Eva Rich Asset Management เป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน ได้รับ Morningstar ห้า ดาวจากประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุนมามากกว่า สี่สิบห้า ปี เน้นลงทุนในหุ้นที่เติบโตไปกับเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นในระยะยาวนักลงทุนท่านไหนสนใจนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fund Fact Sheet หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus ค่ะ การมาสำรวจเศรษฐกิจญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่จะชี้วัดว่าญี่ปุ่นจะกลับมาได้จริงหรือแค่ชั่วคราว ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ภาพความยิ่งใหญ่ในอดีตของญี่ปุ่น โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ยักษ์ใหญ่ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทั้งประเทศนั้น ปัจจุบันยังคงยิ่งใหญ่อยู่หรือไม่ และจะพาเศรษฐกิจญี่ปุ่นพุ่งทะยานกลับมาได้อีกขนาดไหน Insights on Japan Episode หน้าจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศญี่ปุ่น ผ่าน เจ อาร์ และคาวาซากิกันค่ะ